สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่เยีย UD ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งมันแก้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือมันแก้วค่ะ มันแก้วแครอท เป็นหยังคือจั่งเอิ้นว่ามันแก้วแครอทติ เพราะว่าข้างในของมันเขาเป็นสีเหลืองๆค่ะ มาค่ะ มาเบิ่ง นี่ค่ะ เพิ่นกำลังนั่งคัด นั่งคัดเป็นไซส์เป็นขนาดมันออก ถ้าอันใดหัวใหญ่แหน่ งามแหน่จั่งซี้น่ะ เพิ่นก็ไปขายโลละ 12 บาท เฮ็ดเป็นถุง ถุงละ 10 โล โลหนึ่งก็ 120 เนาะค่ะเนาะ ถ้าหัวใดลดลงมาอีก เพิ่นก็ขายโลละ 10 บาท นี่ล่ะค่ะ เพิ่นกำลังนั่งคัดอยู่นี่ ถ้าอันใดบ่งามเพิ่นก็บ่เอา เพิ่นก็เอาแต่ดีๆงามๆเนาะค่ะเนาะ ไปขายให้พี่ให้น้อง นี่ค่ะ งามบ่ค่ะ สะออนบ่ มาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย มาซื้อไปกินเด้อ ซื้อไปกิน ซื้อไปขายก็ได้ ตามขนาดนี่ล่ะค่ะ ราคาก็ได้ สิมี นี่ค่ะ เพิ่นล้างมาแล้ว ล้างมาแล้วเพิ่นก็มานั่งคัด เอามาตากแดดซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เอามาตากแดด พอแห้งแล้วเพิ่นก็มานั่งคัด นี่งามๆ หัวใหญ่ๆงามๆ เพิ่นก็ไปขายโลละ 12 บาท หัวลดลงมาอีกเพิ่นก็ไปขายโลละ 10 บาท หัวน้อยลงไปเพิ่นก็ขายโลละ 8 บาทเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาเบิ่ง โอ้ย งามบ่ค่ะ สะออนบ่ มาซื้อไปกินเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเอ้ย มันแก้วแครอท ข้างในจะสีเหลืองๆเนาะค่ะเนาะ เอาไปเฮ็ดของหวาน เอาไปนึ่งก็ได้ เฮ็ดของหวานก็ได้ หอมตั๊วค่ะ มันแครอทจะหอม นี่ค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นถุงออกมาจั่งซี้ แบบนี้นี่เพิ่นไปขายโลละ 12 บาท ถุงละ 10 โล ก็ 120 เนาะค่ะเนาะ นี่ถุงละ 120 นี่ มันมี 10 โลในหั้น ส่วนนั้นขนาดน้อยลงมาอีกกะโลละ 8 บาท นี่ ซุมนี้ก็เป็นโลละ 8 บาท นี่ ถุงหนึ่งก็ 10 โลก็ 80 บาท เพิ่นเอาไปขายส่งตลาด เป็นโลเป็นหยังเพิ่นก็ขายคือกัน นี่ค่ะ ก็บ่ว่าน้อยคักเด้ค่ะ นี่ก็น้อยแบบนี้ล่ะค่ะนี่ โลละ 8 บาทนี่ ถุงหนึ่งก็ 80 บาท เพราะว่ามันมี 10 โลเนาะค่ะเนาะ
ปื๊ด เธอตะมาหลายแท้
2 ตัน 3 ตันพุ้นล่ะ
2-3 ตันติ แต่เวลาขายโดนบ่นี่ยาย
2 มื้อ
ปื๊ด เธอสะออน
2 มื้อ
นี่ค่ะ เวลาเพิ่นสิเอาไปขายให้ลูกค้า เพิ่นก็เอามาล้างซะก่อนเด้อค่ะ ล้างให้ดีๆ ล้างเสร็จแล้ว เพิ่นก็จั่งค่อยเอาไปตาก ตากแห้งแล้วเพิ่นค่อยแพ็คใส่ถุง เพิ่นเฮ็ดดีบ่ค่ะ อันใดเน่าไหนแมงเพิ่นเอาถิ่มเบิดค่ะ บ่ได้เอาไปขายให้ลูกค้า นี่ค่ะ เพิ่นก็เอามาตากจั่งซี้ล่ะค่ะ ตากแห้ง แห้งแล้วเพิ่นก็แพ็คใส่ถุง โลละ 12 บาท โลละ 10 บาท โลละ 8 บาท ตามไซส์ตามขนาดของเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่เยีย UD ก็ขอจบลงแค่นี้นะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ